เอกอัครราชทูตและ ญาติโยมสาธุชน ที่ได้มา ร่วมกันทำบุญในวันนี้ การทำบุญถวายเทียนพรรษา เป็นประเพณีสืบต่อกันมา ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ เมื่อมีโอกาสที่จะ ทำเป็นบุญเป็นกุศล ในโอกาส เข้าพรรษาสามเดือนนะ ก็มีบางคนก็ตั้งใจว่าที่เคยทำอะไรเยอะๆมากๆว่า ระยะสามเดือนนี้ก็ อดหรือ นะ จริงก็ ถ้าสามเดือนกินและนอกนั้นอดก็ถือว่าดีกว่า
จะได้ลด จะได้ไม่อ้วน
แต่ยังไงก็ตาม สามเดือนทำได้ก็ ก็ดีนะ บางคนเคยพูดมากระยะ สามเดือนก็พูดน้อยน้อยลง คนที่บ่นเยอะๆช่วงนี้ก็หยุดบ่น ก็ทุกทุกสิ่งก็คงจะ สดใส หยุด การทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ว่ามันมัน มัน เกินไป ก็ลดลง ก็สิบสองเดือนเหลือสามเดือนก็ มีคุณค่า วันหนึ่งยังดีกว่า เป็นเดือนนะเพราะฉะนั้นก็ ในโอกาสที่ จะเข้าพรรษาก็ขอให้ทุกคนตั้งใจนะ คืออย่างน้อยเราก็อาจจะ หยุดด่า คนที่อยากจะด่า จากสามเดือนนะ ก็คนที่เคยดื่มเยอะๆก็ ถ้า เลิกไม่ได้ก็ เอาสัก ลดน้อยลงนะ ถ้าลดบ่อยๆก็อาจจะลดได้ ก็ทุกสิ่งนี้ไม่ใช่ สิ่งเหลือวิสัยถ้าเราตั้งใจเพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคน ที่ตั้งใจจะทำอะไรไว้ หลายเดือนที่ผ่านมาเราทำไม่ได้ ช่วงสามเดือนก็ตั้งใจทำไม่ได้ ถ้าสามเดือนท่านทำได้ก็ถือว่าท่านประสบผลสำเร็จ เพราะฉะนั้น ในโอกาส สำคัญนี้ก็จึงฝากย้ำให้ญาติโยมทุกคน ได้ระลึกถึงได้นึกถึงได้ตั้งใจ คือทำไม่ได้หมดทำได้บ้างก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย และก็ขอให้ทุกคนทุกๆคน มี สุขภาพกายใจเข้มแข็งตั้งใจ ทำสิ่งที่ตนตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จ ความพยายามอยู่ที่ไหนทุกอย่างก็ไม่เกินวิสัยที่เราจะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้น ในโอกาส วันเข้าพรรษาปีนี้จึงขอเชิญชวนญาติโยมทุกคน คิดว่าจะตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อ ความเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเราครอบครัวของเราประเทศชาติของเรา เราก็ตั้งใจ อย่างน้อยก็ทุกคนช่วยกันเยอะๆสามเดือนก็ อาจจะได้เยอะ เพราะฉะนั้น ในโอกาส วันเข้าพรรษานี้ก็จึงฝาก ให้ญาติโยมได้ เอา เอาไว้ในใจ ทำไม่ได้หมดทำได้บ้างก็ดีกว่าเราไม่ได้ทำเลย แล้วก็ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจง คุ้มครองรักษาให้ ญาติโยมทุกคน แล้วก็มีกำลังกายกำลังใจเข้มแข็ง ต่อสู้กับ อุปสรรคข้างหน้า ถ้าไม่มีอุปสรรค ความสำเร็จก็ไม่มีเพราะฉะนั้นอุปสรรคก็เป็น เครื่องเป็นกำลังใจให้เรา ทำ สิ่งที่เราอยากทำให้สำเร็จ